สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาสอนว่าเนี่ยฮะ observer เนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับผม อันนี้เอาไว้ observe จำชื่อมันนะฮะ มันจะ observe block update ที่อยู่ทางหน้าของมันนะ แล้วไอ้ลูกศรนี้ชี้ไปทาง output มันจะออก output ฝั่งนี้นะครับ นะฮะ นี้ มันสามารถ power block แล้ว redstone dust ก็สามารถเอา power ได้ มันพอมันอย่างเงี้ย มันจะอัปเดต piston ที่อยู่เฉียงเฉียงมันได้นะครับผม เห็นไหมฮะ แต่ไม่สามารถอัปเดตไกลขนาดนี้ได้ มันเข้าไปในบล็อก piston ถูก bus power แต่ว่ามันไม่ได้ถูกอัปเดต นะครับ มันไม่ได้ realize ว่ามันถูก power อย่างวิดีโอที่แล้วที่ผมพูดให้ฟังเรื่อง bus power นะครับผม นั้นเราต้องเอาอะไรอัปเดตมันซึ่งผมจะใช้ piston อีกอันหนึ่ง นะฮะ มัน ไอ piston นี้มันถูก power มันก็เลย extend แล้วมันก็อัปเดต piston ข้างล่างด้วยครับ Observer สามารถ detect อัปเดตได้หลายอย่างมาก ซึ่งมันต่างกันระหว่าง Pocket Edition กับ Java Edition ซึ่ง ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะ อัปเดต redstone Repeater Piston แล้วมันก็สามารถอัปเดตจาก observer อื่นเห็นไหมฮะ มันสามารถ detect อัปเดตจากนี้ มานี้ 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 เข้าไปในบล็อกแล้ว power redstone lamp ได้ ฮะตรงนี้ เห็นไหมครับ เราสามารถ chain observer ได้ตามอย่างเงี้ยครับผม อีกอย่างหนึ่งที่มันใช้ดีมากก็คือ สร้าง monostable circuit นะครับผม ซึ่งแปลว่า ปล่อยไฟ ที่สั้นแค่1 redstone tick นะครับผม ซึ่งมันทำให้ piston six piston spit out บล็อกของมันนะฮะ มันเล็กนิดเดียวแล้วใช้แค่ observer เพราะเวลา observer มันขยับนะฮะ มันจะถูกขยับเหมือนกับเป็นบล็อกอัปเดต มันก็เลยอัปเดต piston นี้ครับ ครับผม หากคุณชอบวิดีโอแบบทฤษฎีแบบนี้ก็โปรดกดไลค์นะคะผม แล้วถ้าคุณชอบวิดีโอ Minecraft ก็โปรด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย